สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปที่ผมจะมาสอนวิธีการใช้งานเมาส์นะครับร่วมกับในส่วนของตัว MatePad Pro 12.6 นิ้วนะครับซึ่งเมาส์ตัวนี้สามารถใช้เมาส์อะไรมาเชื่อมต่อก็ได้ อย่างที่ตัวที่ผมนำมาให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันตัวนี้เป็นเมาส์ยี่ห้อทั่วไปเลยนะครับราคาแค่ 200 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับก็สามารถใช้งานได้ โดยตัวนี้สามารถทำอะไรได้บ้าง เรามาดูพร้อมกันเลยนะครับฟังก์ชันแรกก่อนเลยนะครับในส่วนของตัวเมาส์เนี่ยมันจะมีตัว scroll นะครับตัว scroll ตัวนี้เดี๋ยวผมเลือกให้ดู cursor ก่อนตัวนี้ทำการเชื่อมต่อแล้วนะครับเมื่อผมขยับเมาส์ cursor ก็จะทำงานแล้วนะครับคราวนี้เรามาดูวิธีการเลื่อนหน้าจอ วิธีการเลื่อนหน้าจอให้เราเลื่อนในส่วนตัว scroll ตัวนี้ครับเลื่อนไปเลื่อนมาได้เลยนะครับเลื่อนไปกลับไปกลับได้เลย แต่ของผมมีแค่ 2 หน้า มันก็จะเลยมีแค่นี้นะครับผมก็เลยเลื่อนแค่ไปแล้วกลับให้ดูกันนะครับอันนี้คือเลื่อนในส่วนตัวหน้าต่างแอปพลิเคชัน แต่ว่าถ้าเราใช้กับในส่วนของตัวแอปพลิเคชันที่สามารถเลื่อนได้ ถ้าเราใช้แอปพลิเคชันที่สามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ เมื่อเปิดเข้าไปในแอป เราก็สามารถใช้ scroll ในการเลื่อนได้นะครับเลื่อนลงมาดูเลื่อนลงมาดูนะครับ พอดูเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราอยากขึ้นเราก็เลื่อนขึ้นไปนะครับเลื่อนขึ้นไปนะครับก็สามารถใช้ในส่วนตัว scroll ตัวนี้ในการเลื่อนได้นะครับก็นอกจากในส่วนตัวเลื่อนหน้าต่างแอปนะครับในส่วนของตัวไปมานะครับซ้ายขวานะครับเราก็ยังสามารถใช้ในส่วนตัวเลื่อนขึ้นเลื่อนลงของแอปพลิเคชันได้นะครับในส่วนตัวฟังก์ชัน scroll ต่อมานะครับในตัวของปุ่มคลิกซ้ายนะครับก็คือการเลือกหรือว่าเปิดแอปพลิเคชันนั่นเองนะครับถ้าผมคลิกไปที่ปฏิทิน โดยคลิกซ้าย1ครั้ง มันก็จะเป็นการเปิดแอปพลิเคชันปฏิทินขึ้นมานั่นเองนะครับหรือว่าจะดูรายเดือนเช่นเดือนมิถุนาแตะเข้าไป มันก็จะเปิดแอปพลิเคชันนะครับหรือผมจะดูเป็นรายวันอีกวันที่ 17 แตะเข้าไป มันก็จะโชว์ให้เราลึกเข้าไปเรื่อยๆ แต่ว่าถ้าเราอยากจะย้อนกลับนะครับย้อนกลับทีละหน้า ให้เรากดที่ปุ่ม scroll 1ครั้งนะครับปุ๊บมันจะย้อนกลับมาให้เรานะฮะอันนี้คือในส่วนของตัวย้อนกลับนะครับ มันจะย้อนกลับมาให้เรานะแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนบางแอปพลิเคชัน มันจะย้อนให้เรากลับทีละหน้าได้ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ อย่างตัวการตั้งค่า ถ้าผมเข้าไป DNS นะครับ แล้วผมเข้ากำหนด DNS ถ้าผมอยากจะออกมา ผมคลิกที่ปุ่ม scroll 1ครั้ง มันจะค่อยๆ ย้อนกลับมาทีละหน้าให้เรา แล้วก็ออกมาให้นะสำหรับแอปพลิเคชันบางแอปนะครับ มันจะสามารถที่จะย้อนกลับมาได้เช่น wallpaper เข้าไปที่ในส่วนตัวสายหน้าจอหลักนะฮะ เราย้อนกลับมาเราก็กดในส่วนของตัวตรงกลาง 1 ครั้ง ย้อนกลับมาหน้านี้แล้วกดอีก 1 ครั้งออกมาจากแอปพลิเคชันนะครับ หรือว่าทานการ back แล้วก็ย้อนหรือว่าย้อนกลับนั่นเอง ในส่วนของตัวปุ่ม scroll ต่อมานะครับ เรารู้แล้วคลิกซ้ายคือเลือกแอปพลิเคชัน เปิดแอปพลิเคชันนะครับ คลิกตัว scroll เป็นการออกจากแอป หรือว่า back กลับมา คราวนี้ในส่วนตัวคลิกขวากันบ้าง คลิกขวาก็คือแทนการที่เราเอานิ้วไปกดที่แอปพลิเคชันค้างไว้ เช่นผมเลือกไปที่อีเมล ผมคลิกขวา มันก็จะมีตัวเลือกเพิ่มเติม ถอนการติดตั้ง การ์ดแอป เขียนค้นหาอีเมล ยังไม่ได้อ่านหรือว่ากล่องขาเข้า VIP ก็เป็นทางลัดในเข้าแอปนะครับแทนที่เราเอานิ้วกดที่แอปค้างไว้นั่นเอง หรือว่าถ้าเราคลิกขวาตรงหน้าต่างว่างๆ ก็จะเป็นการตั้งค่าหรือว่าทางลัดเพิ่มเติมในการตั้งค่านั่นเองนะครับ อันนี้คือในส่วนตัวปุ่มคลิกซ้ายคลิกขวานะฮะคราวนี้ต่อมานะครับ ตัวนี้มันจะมีฟังก์ชันในส่วนตัว Preview App ให้ แต่ว่าจะสามารถใช้งานได้กับในส่วนของตัวแอปพลิเคชันที่เป็น Favorite App ที่อยู่ด้านล่าง อันนี้คือ Favorite App นะครับ ส่วนด้านขวามือเรียกว่า Recent App Recent App ก็คือแอปพลิเคชันที่เราใช้งานล่าสุดนั่นเองนะครับ อันนี้ก็สามารถใช้งานเมาส์ได้ โดยวิธีการ ให้เราเอาเมาส์นะครับไปจ่อที่แอปพลิเคชัน มันก็จะ preview ขึ้นมา แต่เงื่อนไขของมันว่าแอปพลิเคชันนั้นเราต้องเปิดแล้ว เรากดออกมาโดยที่เรายังไม่ได้เคลียร์แอปนะครับ มันก็จะมี preview ให้เราดูนะครับ ไปที่รูปภาพก็มี preview ให้ดู เข้าที่เบราว์เซอร์ก็มี preview ให้ดู เข้ามาที่โน้ตก็มี preview ให้ดู เข้ามาที่กล้องไม่ขึ้นมาเพราะยังไม่ได้เปิดกล้อง มันก็เลยไม่มีขึ้นมาให้เรา preview ให้ดูนั่นเองนะครับ เข้ามาที่ YouTube ยังไม่ได้เปิดก็จะไม่มีแต่ถ้าผมคลิกเข้าไป คลิกซ้ายเข้าไปเปิดแอป แล้วผมคลิกออกมา แล้วผมเอาเมาส์ไปจ่อใหม่ มันก็จะมี preview ขึ้นมาให้เราดู เช่นกันนะครับ ในส่วนของตัวฝั่งที่เป็น Recent App หรือว่าแอปที่ใช้งานล่าสุดก็จะมีโชว์เช่นกันนะครับ ถ้าเราเข้าไปนะฮะแต่ว่าถ้าเราเอามา จ่อที่ปฏิทินด้านบนจะไม่ขึ้นอะไรนะครับ ต้องเป็นที่ในส่วนของตัวแถบด้านล่างที่เป็น Favorite App กับ Recent App หรือว่าแอปโปรดแล้วก็แอปใช้งานล่าสุดเท่านั้นถึงสามารถใช้งานได้นะครับ อันนี้ก็คือการใช้งานเมาส์ร่วมกับในส่วนของตัว MatePad Pro 12.6 นิ้วนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ คิดว่าเป็นประโยชน์ถูกใจ ช่วยฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ช่วยฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆก่อนใคร คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ